Olá สวัสดีค่ะทุกคน Woonsen จากเซาเปาโลนะคะบราซิลนี่เองห่างหายไปนานเลยนะ จากการอัปเดตโควิดบราซิลนะคะ เพราะว่าสถานการณ์มันเกือบจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ ไม่ใช่ว่ามันผู้ติดเชื้อดีขึ้นนะทุกคนแต่เพราะว่าเพราะว่ายังไงเดียเพราะว่ามันนานแล้วแล้วทุกคนก็เริ่มแบบ relax ออกมาทำงานทำการกันเหมือนปกติเลยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะวุ้นเพิ่งเลิกงานนะวุ้นจะพาทุกคนเดินกลับบ้านกันไปดูนะคะว่าระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะไป โอเคนี่คือร้านค้านะคะแถวออสการ์เฟเร่นะคะวุ้นพูดอยู่บ่อยๆนะแถวนี้ เขามีร้านขายของช้อปปิ้งนะคะต่างๆตามถนนนะเป็นร้านขายเสื้อผ้าขายน้ำหอมขายรองเท้าขายทุกอย่างเลยนะ เหนื่อยนะคะทุกคนเวลาพูดไปแล้วก็ใส่มาร์กไปนะ โอเค สถานการณ์ปกตินะทุกคนหลังเลิกงานก็ ก็ยังไม่ค่อยคนคนไม่ค่อยเยอะนะ ขี่ร้านขายของก็เปิดกันตามปกติแล้วนะคะ เดี๋ยว ไปข้ามถนนกัน เดี๋ยววุ้นจะพาขึ้นซับเวย์นะคะกลับบ้าน เห็นไหมแกลเลอรี่ขายเสื้อผ้าขายของนะคะ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็ ก็ร้านเยอะเลย ทุกคนตอนนี้มันเป็นเวลาเลิกงานนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูนะคะก็มีคนเลิกงานพร้อมกับวุ้นเลยแล้วก็เป็นบราซิเลียนคนหนึ่งนะคะเนียนๆไปนะ หน้าตาก็ได้อยู่นะเพราะว่าคนบราซิเลียนหน้าตาก็หลากหลายมาก มาถึงแล้วนะคะทุกคน subway นะเดี๋ยววุ้นจะพาลงไป subway กันนะคะ ต้องลงถึงสี่ชั้นนะ subway อันนี้คือลึกมาก จะว่าไปนะทุกคนตอนนี้สถานการณ์ที่บราซิลนะคะสถานการณ์โควิดนะ ก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะมีคนติดเชื้อแต่ละวันน่ะน้อยลงนะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะที่ติดเชื้อกันแบบ สามสี่ วันแสน สามสี่ วันล้านอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็ คนตายน้อยลงนะคะเป็นนิมิตหมายที่ดี ทุกคนก็ ก็ยังใส่มาสนะเนี่ยดูสิหายใจลำบากมากเลยใส่มาสนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ดูวุ้นอยู่นะวุ้นพูดอะไรบ้าๆบอคนเดียว โอเคลงมาถึงชั้นล่างแล้วนะคะทุกคนวุ้นมีการ์ดอันนี้นะคะเอาไว้เอาไว้เอ่อไป subway นะเอาง่ายๆซื้ออันนี้มานะคะราคาราคาก็จะถูกลงนะ กว่าที่จะซื้อบัตรนะคะ ใช้บัตรอันนี้นะแพสเข้าไปเลย รถไฟมาแล้วนะคะ ทุกคนแบบเราเข้ารถไฟกัน ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสายนะ เดี๋ยวคุณจะพาออกไปดูนะคะ ว่าข้างนอกนะ คนเยอะแค่ไหนนะ ระหว่างเปลี่ยนสายรถนะคะ จากสายสีเหลืองเป็นสายสีเขียวนะ
Please give the words as they pass through the turnstile.
ดูทุกคน คือมันเข้ากับสถานการณ์ปกตินะคะ <laughs> ไม่มีโควิดแต่อย่างใด ตรงนี้นะคะเป็นทางเดินเปลี่ยนนะ จากสายสีเหลืองมาเป็นสายสีเขียวนะคะ เป็นทางที่ค่อนข้างจะยาวมากเลยนะ เราแอบรบกวนคนอื่นหรือเปล่า คนเยอะมากนะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้มีลิฟต์เลื่อนนะคะ ไม่ต้องเดินเองให้เหนื่อยนะ ดูเองนะสถานการณ์โควิดบราซิลเป็นยังไงบ้าง นี่ยังไม่ใช่วันศุกร์นะคะ ถ้าเป็นวันศุกร์นะคนออกไปกินเหล้ากินเบียร์กันเต็มถนนเลย แล้วก็โดยเฉพาะวันหยุดนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะ คนโคตรเยอะ เหมือนแบบไม่มีโควิดอีกแล้วนะคะ ในบราซิล เดินมาถึงแล้วนะคะ รถเมล์สายสีเขียว ไม่ใช่รถเมล์ รถไฟสายสีเขียวนะคะ พูดผิดนะทุกคน เดี๋ยวมันจะรอรถไฟตรงนี้ แล้วก็ไปอีกสองสถานีนะคะ ก็เดินอีกนิดนึงถึงบ้านวุ้นแหละถึงสถานีบ้านวุ้นแล้วนะคะทุกคน เอ้ย รถไฟอยู่ข้างหลังนะ กลับมาแล้วนะคะ หกโมงกว่าเหนื่อยมากเลย นี่นะคะทุกคน สถานการณ์โควิดในบราซิลที่วุ้นจะมาอัปเดตก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะ ทุกคนก็คงจะเห็นนะ โอ้ย เดี๋ยวเสียงดัง พูดอีกที สถานการณ์โควิดในบราซิลนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็คือ รีแลกซ์สบายไปไหนก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ยังดีนะคะ ที่การใส่หน้ากากเป็นกฎแล้วก็เป็นข้อบังคับอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ใส่หน้ากากตำรวจเขาก็จะมาจับได้นะ โอเค เราออกมาแล้วนะคะ จาก subway นะ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในบราซิลก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะ ก็ จะมาอัดวิดีโอให้เพื่อนๆชมอีกนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย